ในส่วนของกทมนี่แล้วก็ปริมณฑล ก็เร่งฉีดให้จบภายในเนี้ยสัปดาห์นี้ สี่หมื่นห้าพัน คน
สี่หมื่นห้าพัน
ในแต่ละวันทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะจัดครูมาประมาณ สี่พันห้าร้อย คนต่อวันเราฉีดได้ครบทุกคนแน่นอนโรงเรียนก็เปิด ตาม ประกาศของกระทรวงศึกษาธิการได้นะครับ
แล้วในต่างจังหวัดล่ะคะตรงนี้
ต่างจังหวัดก็เข้าไปตาม ระบบของ
จังหวัด
การขึ้นทะเบียนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเป็นคนจัดสรร นะครับในสถานีบริการทุกหน่วยก็ฉีดความประสิทธิภาพในการฉีดก็ก็เป็นมีมีสูงมากนะครับ
อืม
วันนี้มันมีรัฐมนตรีอ่าสปสชเขาแถลงเรื่อง
มีเคส
วัคซีนสำหรับมสามสามต้องเลื่อนออกไปก่อนนะ
อืม
ไม่เลื่อนไม่เลื่อนเมื่อวาน ในล็อตแรกเนี่ยเรา เราตัดไว้ให้ทาง ประกันสังคมเนี่ยหนึ่งล้านโดสเลยตามข้อตกลงทุกอย่าง แล้วเราก็ทยอยส่งมาแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่น โดสจนถึง เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวว่าวันพรุ่งนี้ใช่ไหมหรือว่า วันพรุ่งนี้เขามารับอีก เก้าหมื่น โดสก็ครบ สามแสน โดสเป็นไปตามที่นัดหมายกันไว้ทุกอย่าง
อ๋อแต่ว่าจะได้หนึ่งล้านโดสใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว พูดอีกทีนะกระทรวงสาธารณสุขนี่ส่งวัคซีนตามออเดอร์หมดเลยนะไม่มีพลาดไม่มีหลุด
อืม
นะครับ แต่เรื่องการบริหารการฉีด ฉีดอย่างไรฉีดที่ไหนฉีดใครฉีดเมื่อไหร่เป็นเรื่องของแต่ละหน่วยงานนะเดี๋ยวจะโทษกันผิด แต่ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยรับออเดอร์มาปุ๊บจัดส่งจัดส่งจัดส่งเลยไม่มีเก็บเลยนะครับ
อืมตรงนี้ค่ะมีเคสของเอ่อบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการนะคะที่จังหวัดอยุธยาค่ะเขาบอกว่าเสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนซีโนแวค
อ่าฮะ ก็ต้องไปพิสูจน์
อ่าอยากให้ท่านอนุทินสร้างความเชื่อมั่นให้กับบุคลากรครูหน่อยเพราะว่าตรงนี้อาจจะทำให้เขากังวลได้
อ่า ไม่ ไม่ใช่สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ครูอย่างเดียวสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
อืม
ทุกคนว่าวัคซีน ทั้งแอสตราเซเนกาและซิโนแวคเนี่ยมีมาตรฐานมีความปลอดภัยสูงมีสรรพคุณ สูงนะครับ ย้ำเลยนะครับ โดยทั่วไปไม่มีอันตรายนะครับแล้วก็ ถ้ามีผลข้างเคียงมี อาการข้างเคียงเนี่ยเราก็มีแพทย์ พร้อมที่จะ คอย ให้การ ปรนนิบัติดูแลอยู่แล้วนะครับในทุกๆสถานที่ฉีดวัคซีนก็จะต้องมี หน่วย หน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะครับ ส่วนเรื่องการเสียชีวิตหลังจากกลับไปแล้วเนี่ยเราก็ พิสูจน์มาหลายครั้งแล้วว่า หาความข้องเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยแทบจะไม่ได้เลย
อืม
แต่ว่า เราก็ถึงต้องมี ไม่ใช่ดังนั้นเราถึงมี มาตรการเฝ้าระวังสามสิบนาทีหลังการฉีดวัคซีน ที่อื่นไม่มีนะมีแต่ประเทศไทยนี่แหละนะครับที่เฝ้าระวังสามสิบนาทีเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า
อืม
ผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยจะ คือทางการแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอะไรจะเกิดก็เกิดในช่วงสามสิบนาทีแรกส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็ก็ เราเราก็ไปดูกันเป็นเคสเคสไปนะครับมันไม่ได้เกิดกับทุกคนเกิดกับบางคนส่วนใหญ่ไม่เกิด
อืม อืม อืมค่ะ
ท่านครับดูเหมือนว่าตอนนี้คนอยากจะฉีดซิโนแวคมากกว่าแอสตราเซเนกาตอนนี้ณสถานะตอนนี้เรายังต้องให้หัวเป็นผู้กำหนด
ถูกต้องครับถูกต้องคือวัคซีนทั้งสอง ยี่ห้อเนี่ยก็มี ประสิทธิภาพมีมาตรฐานที่ดีการอนามัยโลกยังให้การยอมรับเพราะฉะนั้น คนไหนได้รับวัคซีนอะไรไปก็ถือว่า สามารถสร้างภูมิคุ้มกันมีความปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิดแล้วก็จะไม่ป่วยไม่ หนักจนเสียชีวิตการจัดสรรวัคซีนมาก็ ก็เป็นไปตามวงรอบนะครับซึ่งในเมื่อวัคซีนทั้งสองเนี่ยมีมาตรฐานมีคุณสมบัติเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะมันอย่าไปสนใจว่าจะได้รับยี่ห้อไหนเลยนะครับบางทีอยู่ในช่วงนี้ก็ต้องรับไปก่อน ไม่มีที่ไหนเขาให้เลือกวัคซีนนะครับ ถ้าตรงไหนวัคซีนได้มันก็จะเกิดปัญหาตามมาอีกแต่ว่าจะต้องมีวัคซีนเหลือเทโลกันไปแล้วมันจะเป็นเรื่องมาตรการการแข่งขันทาง ทางการค้าซึ่งเราไม่ควรจะให้เรื่องนี้มาข้องเกี่ยวกับ นโยบายการฉีดวัคซีนนะครับให้กับประชาชน เราต้องเราต้อง เราต้อง มั่นใจว่านี่ รัฐได้จัดวัคซีนที่ดี นะครับ ให้กับ ทุกคนเพราะนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องยี่ห้อ